ช่องบันเทิงติดดาวนะคะ ยินดีนำเสนอ new วิดีโอใหม่ประจำวันนี้ค่ะ ฝากกดไลค์ใช่กดแชร์ เพื่อที่จะไม่พลาดสาระความบันเทิงใหม่ๆ ขอบคุณค่ะ
去
Red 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 good ไหม
Hamson guy you
red red good ไหม
โอ้สีแดงเลยเหรอ
red good ใช่ just just green no good ไม่ดี
อ๋อ อ๋อ
ใช่เอ่อแต่ว่าไม่ใช่ไม่ดี
โอ้
โอ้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 โมโอโมโอโม
เนี่ย
just
ดูแล
just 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 呃呃，头上不能戴绿色的帽子。
ดู อืม
嗯，
对对对，绿帽不能戴。
对，其他的都还可以。怎么说？头上不能戴绿色的帽子，大家 不喜欢
What is
呃，
头上戴绿色的帽子。
对对对对对 is what
对对对对对对，it's it's ใช่ใช่ใช่
对对对对对is what
อ๋อใช่ใช่
ใช่ใช่ใช่
ไม่
ใช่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 
โอ้โห
ใส่หมวกสีเขียวไม่ดี
สีเขียวอ๋อแบบว่าลายใจอ๋อ
อืม
ด้วยด้วยด้วย
อ่ะอ่ะ
ใช่อันนี้
คำที่พี่
green
คำที่คุณโอเลี้ยงสอนผมอะไรนะ
อะไร
หวอใจการมาเหรอ
เออ 你在
我在干嘛？
นี่
你你在
หมดแจ้
他们
อ่า
干嘛？
来you，他们来 you，你在
วอ อ่า
嗯，
干嘛？他们来 you
我我叫
อ่า
说，
ตอนนี้ฉันต้องเรียนภาษาจีนแล้วตอนเนี้ย
但但他忘记了，但他忘记了。
啊，
เนี่ยพี่ดูสอนด้วย
在头脑不中有外遇，是的。
อืม
我问过算命先生，这是什么？
<laughs>
Because because อะไรเนี่ยโอ้ my god อะไรเนี่ยโทรศัพท์เครื่องนี้นี่มันชอบเปิดเองอัตโนมัติ
อย่างนี้ต้องทุบพี่แจนทุบทุบเท่านั้น
再买新的。
什么东西在买新的？
呃，他手机乱了，
嗯，在看评论，
เปิดแว่นเหมือนอาราเล่เลย
输给算命先生。
เลย
真。
นี่ต้องเอารูปนี้น้อง
อ๋อเออสวยสวย
รูปนี้น่ารัก
สวยเยอะน่ารัก
Your photo is so beautiful.
ยู
Yeah สวยมาก
เออ in car นี่ beautiful เลย photo
อืม good
Beautiful in car.
very baby baby
ไม่ครับ now ไม่สวย
สวย
สวย People say very very สวยจริง
สวย
阿拉阿拉蕾，
อะไร
อะไรเละ
No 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 no
อะไรเลย
นี่น่ารักทำไร
พี่แจนปลอดภัยดีใช่ไหมหนูหนูเริ่มเป็นห่วงพี่แจนแล้วตอนเนี้ย
阿拉蕾，阿拉蕾，第一个 face。
น้องยังตาใสกิ๊กอยู่เลยอ่ะไม่น่าจะง่วงไวนะดูทรงแล้ว
ตีหนึ่งตีสองแล้วมั้ง
น่าจะทรงงานหนักมากแล้วตอนนี้น้องสาว
ก็น่าจะไม่ง่วงแล้วนะ
你你回国带了课本吗？
嗯
课本。
嗯，
อืม
ใช่
อ๋อโอเค
ใช่
อืม
น้องผมถามน้องว่าเอาหนังสือเรียนมาไหม
อ่ะ
เอามา
ไหนคุณลองภาษาไทยที่คุณได้ขนาดไหนแล้วเนี่ยลองภาษาไทย
ว่า
但是我没有学，我带回来了，
for everyone
<laughs> 没事。
带回来，但是没学呢，带回来了。
嗯，
โอ้น่ารักมากเอาการบ้านไปทำที่จีนพี่แจ
ขุยอัน
นะ
今天铺的阿来呀，今天铺的阿来。
พี่แจง说ขุยอัน像你吗？像很努力学习这样。
嗯，
那
麦露。
呃，
ขุยอันเลซี่
ขุยอันอืมเอาพี่พูดสิ
ทำไมอ่ะ你
เอ่อ
every day พูดพูดขุยอันไม่มีแรงภาษาไทยอ่ะ
พี่แจง说的不是我。
一天突然พูดขุยอันไม่มีแรงภาษาไทยอ่ะพูดขุยอัน sleep every day not every day not two one
<laughs>
คุยอ๋อคุยนี่มีเพื่อนๆบอกขุยอันสลีปลดน้ำหนักอยู่
嗯
งงมาก
นะสลีปไม่ได้ลดน้ำหนักนะ
นอนลดน้ำหนัก
对不对？ซิงเหอ sleep all day，ซิงเหอก็ sleep all day。
เอ๊ะผมลืมถามพี่โอเลี้ยงน้องน้องบอกไม่เจ็บแล้วใช่ไหมตรงที่ดัดฟันอะ
อะไรนะ漂亮
呃，你你的脸还痛吗？暗说，
อ่าอันนี้
嗯，
แล้ว
ยังเจ็บอยู่ไหม
เออเออไซ
ฮะ
ไซ
ใส่
ไซ
มา
ไซ
อือหือ
ส่วนยาที่คุณทำหายฉันคงตามหาไม่เจอหรอกนะ
หน้าตา หน้าตาใส
อืม
ใสหน้าตานี่หน่วยเจ็บ
ใส่นะ
อ๋อนิดหน่อยเจ็บ
อ๋อมันเสียวเสียวแล้วมั้ง
ไอจัสอันนี้อันนี้อันนี้กูอันนี้กูอันนี้อันนี้นี่หน่วยเจ็บ
อืม
อ
อ๋อื
ม
嗯，
ยังดีนะที่แบบว่า
这边有个大洞啊，这边没有洞啊，很奇怪，这边有个大洞，这边没有洞，
哦，也有吗？现在也有。
这边这边它那个缝的位置很好，这边没有缝起来。
嗯嗯
嗯，
อืม
ก็คือ
โอ้โหพี่โอเลี้ยงยาวๆเลย
ด้านหนึ่งมันยังมีมันมีรูมันมีรูในปากอ่ะอีกด้านหนึ่งไม่มี
อ่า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 
โอ้
เพราะเพราะเพราะต้องรอเหงือกมันสมานก่อน
อืมเพื่อนๆบอก
ใช่
ใช่ใช่ใช่
น้องคุยอันไลน์แล้ว
这么大的洞，
มัน
พี่พี่แจนน้องน้องไลน์แล้วเหรอ
这么大，
อืมโอ้
มันเป็นแผลช่องปากมันก็งั้นแหละ
ได้
嗯，这么大，真的有这么大，这么大的一个洞。
ว้า
โอ้
ใช่
嗯
นี่
มันจะ
嗯，
นั่นคือผมนะ
เป็นรู เท่ากับรากฟัน
ใช่เหรอ
อ๋อพี่วีเทคมาแล้วสวัสดีครับ
ว้า
大家说长三到六个月吧才会长回来，有个这么大的洞。
嗯，
โอ้
六个月哦，半年。
嗯，猜
ขุยอันมาแล้ว
猜，
อืม
呃，
ยายาน้องโอเคไหมยาที่นั่นหลังจากยาที่หายไป
ไม่ไม่不用不需要，no need 呀
หึ
ไม่ได้กินยาหรอก
，no need。
ยาไม่ดีเหรอยา
嗯，ยาไม่กินอ่ะ
ยาไม่กินด้วยยูไม่กินยา
โอ้ โห
ตอนนี้ไม่กินยา
จริง
ไม่กินยา
ๆผมไม่กินยาตอนนี้ไม่กินยา
ตอนนี้ไม่
อ้าวไม่กินยาแล้วจะหายเหรอ
ใช่
ต้องรอแผลมันสมานก่อนให้แผลน้องหายก็น่าจะโอเคละ
不需要吃药了吧？现在好像
สวัสดีครับ
嗯，胃药应该是止痛药吧？
消炎药。
嗯，消炎药
ทำไมไม่กินยาอ่าเพราะว่า
ใช่ทำไมไม่กินยา
long time 啦，long time 不需要吃药了，要怎么说呀？
อะไรนะ
ฮะ
不需要吃药了，要怎么说呀？
ไม่ไม่ไม่ต้องกินยาแล้วไม่
ไม่
หมอ
ต้อง
ไม่ต้องกินยาแล้ว
กินยา ด้วย
อ๋อ
ใช่
อืมอืมอืม
除非他发炎了，
ใช่เหรอ Why you Why you confident ล่ะ
อื ม นอกจากจะอักเสบถึงจะต้องกินยาตอนนี้现在没有对吗？没发炎。
อืม
应该没有吧？
อืมโอเค
觉得应该没有，
ค่ะ
嗯，应该没有。Go
ขุยอันมาเลี้ยว
go go，
เอาขุยอันมาแล้วเหรอ
哦，จริง
จริง
อืม
จริงไหมค่ะค่ะ
จริง
จริงจริงจริงไลน์
เอาขุยอันมาแล้ว
น้องไลน์แล้ว
ค่ะค่ะ
ใช่เพราะเพราะน้องขึ้นไลฟ์อยู่
โอ้来了
啊，V T，
โอ้วีที 好久不见啦
วีที พี่วีเทคมาแล้ววีทียี่
สวัสดีค่ะ V T
没看你很久了，V T。
ใช่ V T long time。
嗯，
พี่ดู Sleep in my room แล้วตอนนี้
<laughs> 应该没有吧？
สบายดีไหม
สบายดีไหมสบายดีไหมสบายดี
อืมเอ็นดูมี
สบาย
มาอย่างนี้ก็หายคิดถึงกันแบบไปเปาะหนึ่งละพรุ่งนี้ก็น้องไลฟ์เต็มตัวเลย
อืม
嗯
อันนี้ก็น่าจะเนาะ
TikTok Universe
<laughs>
嗯，
有罢了。
อยู่ว่า โอเลี้ยงโดนอีกแล้ว
哦，你你收你收了两个，嗯哼
ขุยอันน้ำหนักเพิ่มเหรอ
啊，
ไม่มี fifteen แต่ว่า no small
哦，
No small 是อะไร
那是吗？
small อะไร
อะไรอ่ะไม่มี fifteen แต่ว่า no small คืออะไร
ไม่มี fifteen
แต่ว่า no small โอเค น่าสงสารมาก
อืม long
ๆ ตลก แต่ว่า
bed big ใช่
I use other account to do ขุยอันไม่เป็นไร I still here with you ซิง
อ๋อ
If you if you wanna go to bed ใช่ไหม or or not Are you try เหนื่อยไหมเหนื่อยไหม
อ่า ไม่เหนื่อยอืมแต่ว่าแต่ว่าซิงเหอซิงเหอซิงเหอ
โอเค
can ไปแล้วได้
ทำไมอ่ะ
ไปแล้ว
อ่ะ
ไป
ได้
ทำไม อ่ะ ไปไหน
You you stay here. You stay here.
ทำไมอ่ะ
อ่ะ
เนี่ย ขุยอันทวงอ่างเปาแล้ว โอเค I will stay here I know อ่างเปา
อันนี้ have song คืออะไร当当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 当อันนี้ ก็
I will stay here I I'm I'm no ปะ
เปา 当当当当当当อังเปา当当当当
No I know อ่างเปา for ขุยอัน I stay here
ไม่มีอั่งเปาค่ะ
ขุยอัน อยู่ life alone เลย
อืมอั่งเปาอยู่นะ
我去学一下那首歌，红包的那首歌。
อ๋อ
月亮，你知道那首歌吗？
เออ什么歌啊红包
就有一首红包的歌，泰国就是那个什么红包的歌。
呃，沙梨跳那个吗？
不知道
不知道，忘了。
ขุยอัน
哦，
有 首红包的歌。
so bad อ่ะ she she come to
红包
she come live and say about อั่งเปา only อ่ะ why why she be like that อ่ะ
อั่ง เปา อั่งเปาเพลงเพลงอะไร
Oh, so bad. No เบาเบา I no give everybody.
好像送在买阿来送。
ฝากกดไลค์ กดแชร์ เพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารสาระความบันเทิง สดใหม่เป็นกำลังใจให้ช่องบันเทิงติดดาวด้วยนะคะ